โอ้ย โอ้ยละนอ นอ ละฟ้าเอ้ยฟ้าห้องโยนเสียงโยนโยนเมฆไหล ยาว ละยาวมันบ่ยาวตั้งแต่ก่อนขี่ไถ ไหลมันบ่ไหลตั้งแต่ก่อนขี่ฟ้าน้ำตาอาย แม่ละยาวไหลศิลาแล้วผู้สู่คน เด้อคนฟังเอ้ย โอ้ยเด้อ น้อง ละมาบัดนี้อาวสานสุดสิ้นท่อโชคอำนวยสินย้อนไล่ลองขี้ป่าไหลเป็นของเหลียวเบิ่งแม่มาเปลื่อมทั้งกำไฟอุดรสีวอนวอนลุ่มห้าวห้าวเดือนดาวกะค่อยตำล่ำมาแต่หัวคำจนว่ามันสีแจง แสงทองพลจะหงมาจากน้อยนี่ตาเว้นพ้นขอบฟ้าขั้นแจ้งซองละอ่องสี สักกุณีลาคอนหอนเสียงประสานห้องตามสายข้องริมเกยเสียงโตเอ้ยห้องหาคูนกเก้างูกูหกห้องแมงกะบีสิวันคอนละดาวเอ้ยดาวขุนซ่อนดาวสร้างมันเงืองหางหาทาง เออวย คิดฮอดเดคนสวยปีสีไก่จากเจ้าลุงป่ากูสุคนเฮกันอยู่จนจนพวกน้อยหนุ่มซุ้มสาวทั้งคุณเอาทั้งคุณตาตายายหลานพร้อม ใบหอมล่าใบอมผมมวยล่าผมปงคิ้วโกงเขียนขีดแต้มศิลาแก้มมูผู้สาวสีขาวล่าสีแหล่แพ้ลายล่าแพ้ลอง กองศิลาจากกองยากูตองว่าต้อยตีหากพวกลูกหลานท่อโชคอำนวยสินล่ำมือนี่มันบ่มวนขออภัยเด้อแม่เด้อเด้อพ่อเด้อบ่ถึงอกถึงใจสิ่งใดมันบกพร่องอักขระขาดของวงหลานแปร ยังบ่กองอักขระบ่ถูกต้องอย่างงมมองดาประจานหลานได้กินน้ำเจ้าคำหนึ่งก็ยังจำสำนึกในคุณโน คู่สู่คนเด้อป่าแฟนแฟนจ้า จำได้ไหม จำให้ได้นะ ลูกขอลาลุงป้าสู่คนเด้อเด้อทานหมอลำเมืองบัวบานบ้านคำคังเด้อพี่น้องบ่ลานลอง แม่นอยู่เนาบ่ลานลองแม่นอยู่เนาขอลาเด้อ เวนว โอ้ยเด้อ น้อง
สวดสวดให้พระเอกบิ๊กภูมารินทร์เด้อพี่น้อง